ก็สวัสดีผู้เล่น Dragonball Legends ทุกคนนะครับ วันนี้ เราจะมา สอนวิธีการหาเพชรแล้วก็หาตัวละครต่างๆนะ เพชรก็ได้จากโหมดเนื้อเรื่องตรงชาร์ตนะครับ ให้กดไปที่เนื้อเรื่องหรือ story นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็ได้เพชรมาจำนวนหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด hard หรือว่าโหมด normal ก็ได้เพชรเท่าๆกันนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราอะ ทำ quest ผ่านกี่ quest นะครับ quest มีความยากง่ายแต่ละ quest มันก็ได้เพชรเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเครียดมาก ต่อไปอีเวนต์ ตรงอีเวนต์ก็แจกเพชรบ้างนะครับ แต่จะมีบางโหมดที่จะแจกตัวละครอย่างเช่น เป็นโหมดนี้ครับ ไอโหมดนี้มันได้แค่ มันได้ทั้งตัวละครแล้วก็เพชรเลยนะครับ ก็คือ Legend Road นะครับ ก็คือจะเป็นของโกคูทรังแปลงร่าง โกเทนครูซโกคูซุปเปอร์ไซย่ายาวดาวยาโดแลส เกรซไซยาแมนนะครับ พวกนี้จะได้เพชรไปด้วยนะ ผมไม่นับเพชรคร่าวๆแต่ว่าได้มากกว่าสามสี่ร้อยเนี่ยนะครับ ต่อตัวนะ แล้วก็อันนี้จะได้พวกแก๊งโงกุลทั้งหลาย ไม่ว่าเป็น Base Form ซุปเปอร์ไซย่าซุปเปอร์ไซย่าสองซุปเปอร์ไซย่าสามซุปเปอร์ไซย่า God แล้วก็ซุปเปอร์ไซย่าบลู ตามที่เห็นเรียงเรียงร่างกันเลยครับ ตรงนี้ก็จะได้เป็นโกเทนโบรลี่ แล้วก็โกฮังนะครับ ไอตรง Family คาเมฮาเมฮะนะครับ ต่อไปอันนี้จะได้สาม Ultra คือโกคูซุปเปอร์ไซย่า Ultra เบจิต้าซุปเปอร์ไซย่า Ultra แล้วก็โอเมก้าเชลอนซุปเปอร์ไซย่าเอ้ย ขอโทษครับเบจิต้า Ultra แล้วก็โอเมก้าเชลอน Ultra นะครับ ต่อไปที่ original นะมั้งครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบจำกัดเวลาแล้วก็ถาวรนะ ถาวรก็จะมีลาดิสนัปปะ เบจิต้า กินนิว แล้วก็ฟรีเซอร์นั่นเองครับ ส่วนจำกัดก็จะมีคาเบะ Extreme นะครับ เป็นร่างปกตินะ แล้วแคเบะซุปเปอร์ไซย่าร่าง Sparking นะ ต่อไป Recommended อันนี้ก็จะเป็นแบบตีบอสคล้ายๆ co-op ต้องมาเล่นกับเพื่อนนะครับ ถึงจะเล่นได้ ต่อไปอันนี้แนะนำให้ทำเลยครับสำหรับผู้เล่นใหม่ Friend Fight Broly Fury ซึ่งในนี้เราจะได้ Broly มาแบบฟรีๆเลย แล้วก็ damage เขาค่อนข้างแรงมากๆ แต่เขาค่อนข้างจะบางนะ ก็แนะนำว่าหาผู้เล่นใหม่อ่ะ ให้ควรหามาปั้นไว้เลย มันแรงมากๆ ผมขอ confirm ต่อไปไอโหมดเนี่ยผมไม่แนะนำให้ผู้เล่นใหม่นะครับ เพราะว่ามันเล่นยากก็คือโหมดเซนไค Ultra Special Time Rush ต้องคือผู้เล่นต้องมีดาวตัวละครแล้วตัวละครเยอะในระดับหนึ่ง แล้วก็เลเวลต้องห้าพันด้วยนะครับ เลเวลหนึ่งเล่นไม่ได้เลยนะดูจากผมเนี่ย เนี่ยครับ ตอนนี้ผมอยู่แค่ rank rank เองนะ ยังเคลียร์ด่านสุดท้ายไม่ได้เลย เดี๋ยวพาไปดูกันว่ามันยากขนาดไหนถึงผู้เล่นใหม่เล่นไม่ได้นะครับ นี่ครับจำนวนดาวนะ แค่จำนวนดาวมันก็ต่างครับ แล้วดูทีมที่ผมใช้ แพ้เป็นระนาวเลยครับ นี่ยังไม่ถึงด่านบอสผมก็แพ้เยอะ แล้วข้อเสียของโหมดนี้คือเราไม่สามารถใช้ตัวละครซ้ำได้นะ ถึงแม้เราชนะแต่เราก็ใช้ซ้ำไม่ได้นะครับ ที่เป็นข้อเสียใหญ่ๆของโหมดนี้นะ ต่อไปอันนี้เป็นเซนไคโกลเด้นฟรีเซอร์ก็ควรนำมาทำไว้นะ เก่งมากๆ ต่อไปไอ Social Battle กับ หนูปังเนี่ยตรงหนูปังเนี่ยก็ควรทำไว้นะครับ เพราะหนูปังจะได้ทั้งแท้งแล้วก็ เป็น energy นะครับตรงเนี้ย แล้วก็ตั๋ว skip นะครับ ส่วนนี้แล้วแต่คนแล้วมีทั้งเหรียญ sparking มีทั้งเหรียญ Soul Boost แล้วก็มียางลบมี ตั๋ว skip ticket แล้วก็ energy นะครับ แล้วแต่คน จะเลือกนะครับ ต่อไป Exchange Shop หรือว่าร้านแลกเหรียญนะครับ ร้านแลกเหรียญเนี่ยจะมีตัวละครให้แลกอยู่หนึ่งตัวครับ ซึ่งอันนี้ต้นเกมเพื่อนๆน่าจะได้ทุกตัวอยู่แล้วล่ะ ได้ได้ทุกคนอยู่แล้ว ก็คือ นี่ครับโงกุลบอลเกงกิ เป็นโงกุลร่างนี้นะเป็นใครได้ด้วยนะครับ แต่ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น มีเขาเป็นสายแทงนะครับ เป็น defense เหรียญ sparking อันนี้ก็หากเพื่อนๆเก็บจนครบแล้วก็สามารถ เอามาแลกได้นะครับ ก็มี ตัวละครประมาณนี้เลยครับ หากเพื่อนๆเก็บครบแล้วก็สามารถ มาแลกได้นะครับ ซึ่งตัวละครก็ อย่าหวังพึ่งความเก่งครับ เพราะมันเก่าหมดแล้ว บางตัวก็เป็นใคร บางตัวก็ยังไม่ได้เป็นใครครับ ต่อไป โฟ เอ็กซ์ ที Medal Medal นะครับ เป็นนี่ครับ เป็นเหรียญนี่นะ Soul Boost นะครับ ตรงนี้นี่แลกไปเพื่อทำอะไร ไปที่หน้าตัวละครครับ
こいつを受け止める勇気があるか。
ไปที่นี่ครับ Soul Boost นะครับ มันจะใช้ตรงนี้ครับ ผมจะเป็นใครเออ Soul Boost ตัวเป็นตัวอัมวิสลันนะครับ นี่ สมมติว่าผมใช้วิทนะครับ นี่ มันก็ จะขึ้นเหรียญ Soul Boost มาตรงนี้เลยนะ ก็คือถือว่าขึ้นมาเยอะมากๆ เพื่อนๆกด Soul Boost ไปเลย
また腕上げたみてえだな。
stat ตัวละครเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ และรวมถึงไอการใส่ช่องการ์ดด้วย ซึ่ง stat ขึ้นไม่พอเรายังสามารถได้เพชรฟรีจากตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เพชรฟรีเอาไว้ทำอะไรนี่ไปรับตรงนี้เลยครับ quest ของชาลัดนะ เป็นนี่ครับ นี่ครับเนี่ย mission นะครับ หากเรา Soul Boost หลายๆตัวละครเนี่ยเราจะได้อย่างละสิบเม็ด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  หาก rank เราขึ้นเราก็ได้เหรียญมาด้วยนะครับ ซึ่งผู้เล่นใหม่ส่วนใหญ่จะพลาดตรงนี้กันนะครับ คือไม่ได้เพชรจากตรงนี้นะ ซึ่งถือว่าเป็นตัวแจกเพชรเหมือนกัน เป็นการแจกเพชรชั้นดีเลยเหมือนกันครับ ต่อมาไอ้ตรงนี้เพื่อนๆมักจะพลาดกันไอ้ตรงนี้เพื่อนๆเนี่ยน่าทำได้ง่ายๆอยู่แล้วเป็นการเคลียร์ด่านของชาลอตนะ ซึ่งเราจะได้อย่างละร้อยเพชรร้อยเพชรร้อยเพชรหากเพื่อนๆผ่าน chapter part ห้าเนี่ยจะได้ห้าร้อยเมตรเลยนะ หากผ่าน part ที่สามจะได้เจ็ดร้อยเมตร ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยครับ หากเราไม่ได้เอาไปสุ่มมั่วซั่วจนหมดอีกถือว่าเยอะมากๆครับ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ สุ่มมั่วซั่วจนหมดนะครับ ต่อมาเป็นโหมด พี วี พี ครับ ไอโหมดนี้ มันไม่เชิงว่าได้เพชรแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ได้เพชรแบบว่า rank ครับ อย่างตอนนี้ผมอยู่นะครับ อย่างตอนนี้ผมอยู่ที่ rank สิบนะครับ พอเราขึ้นเป็น rank สิบเอ็ดมันจะเพิ่มมายี่สิบเมตร rank สิบสองก็เพิ่มอีกยี่สิบเมตร เพิ่มอย่างยี่สิบเมตรครับ ต่อไปไอเหรียญเวทีเซลเกม อันนี้ก็สำคัญครับสำหรับผู้เล่นที่เน้น พี วี พี นะ วงเล็บไว้เลยว่าเน้น พี วี พี เขาจะสามารถมาแลกเพชรตรงนี้ได้ครับ ก็ถือว่าคุ้มมากๆ หรือไม่ก็เอาไปแลกการ์ดก็ได้นะ ซึ่งไอ้แท็กการ์ดที่ได้ใช้ได้ก็คือเป็นแท็ก powerful opponent นะ ต่อมาอันนี้เพื่อนๆคาดไม่ถึงว่าจะได้เพชรด้วย นี่ก็คือในส่วนของนี่ครับ Tournament of Power อันนี้นี่คือได้เพชรเหมือนกันครับ ได้เพชรจากตรงไหน เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ครับ หากเพื่อนๆอ่ะเคลียร์จนครบแล้วเนี่ยจนถึงโกจิต้าแล้วเนี่ย ด่านไหนก็ได้ไอ้ตรงตัวสุดท้ายเนี่ยเพื่อนๆจะได้มาร้อยหนึ่งร้อยเมตรนะครับ แล้วก็เป็น mission อีกก็จะได้หนึ่งร้อยเมตร ซึ่งผมรับไปแล้วนะ ถือว่าเยอะมากๆเลยรวมทั้งหมดเป็นสองร้อยเมตร แต่เป็นผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งมาเล่นนี้นี่ใหม่ๆจริงๆอ่ะจะได้มาอีกตรงสามร้อยเมตรตรงโกคูคูริลินแล้วก็เทนนะครับ ตรงพี่เทนนะครับ ตรงนี้เลยครับ ตรงที่ special นะ แล้วก็ตรง นี่ครับ ตรงสามคนนี้นะ จะได้มาอีกสามร้อยเมตรเลยทีเดียว ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่ แนะนำว่าให้รีบไปเอาไปทำกันเลยดีกว่าครับ พี วี พี Latin Match เปิดตอน book ไหนเนี่ยก็เปิดตอน part สาม book เจ็ด chapter เจ็ดนะครับ เป็น part ของหมายเลขสิบเจ็ด สิบแปดตอนจบนั่นเอง ต่อมาอีเวนต์ตัวนี้จะได้ตัวละครสัดส่วนใหญ่ครับ จะได้หมดสามตัวมีโงกุล คุริริน แล้วก็เทนชินฮังครับ ตัวนี้ได้ก่อนเลยคือคุริรินครับ คุริรินเสร็จก็เทนชินฮัง เทนชินฮังเสร็จก็คือโกคูครับ คือนี่ครับ Let's go Universe เจ็ด หรือว่าไปกันเลย จักรวาลที่เจ็ดนะครับ ก็จะได้เป็นคุริริน เทนชินฮัง แล้วก็โกคูนะครับ limit break จนถึงเจ็ดดาวเลยนะครับ ก็ไม่ควรพลาดนะครับ ต่อมา Fusion Reborn Super โกจิต้า อันนี้ชัดอยู่แล้วว่าเราจะได้ซูเปอร์โกจิต้ามาเล่นนะครับ ซึ่งเป็นตัวแจกฟรีตั้งแต่เพื่อนๆทำ quest มือใหม่ได้แล้วอ่ะเขาจะแจกฟรีให้หนึ่งร้อยเศษ ซึ่งเราได้แล้วตัวหนึ่ง อันนี้เรามา limit break เขาอีกทีนึงนะครับ เออลืมบอกไปตรงด่านนี้ที่ผมจำได้ไหมครับที่ผมบอกจะได้โบลี่เป็นโบลี่ร่างนี้นะครับ ไม่ใช่ร่างสีเขียวนะ เป็นร่างนี้ครับ
俺を倒せると思っていたのか？
นี่ครับร่างนี้สีม่วงมีดีไทยครับ